สมัครเรียนมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย ติดต่อที่ครูพี่แพทนะคะ
จะมีสักกี่ที่ที่เราจะได้เรียนภาษาและประสบการณ์จริงในต่างประเทศไปพร้อมๆกัน แต่วันนี้เมื่อคุณสมัครเรียนที่คณะบริหารธุรกิจ หรือคณะศิลปศาสตร์ คุณจะได้รับสิทธิ์เรียนต่างประเทศ 1 เทอมการศึกษาทันที แต่ถ้าคุณยังหาตัวเองไม่เจอว่าอยากเรียนคณะไหน จบแล้วทำงานอะไร ผู้เชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัย EASTERN ASIA มีคำตอบให้
สวัสดีค่ะครูพี่แพทนะคะ ด้วยประสบการณ์ด้านการแนะแนวกว่า 10 ปี พี่พร้อมให้คำแนะนำกับน้องๆทุกคน ที่มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย เราพร้อมให้โอกาสทุกคนประสบความสำเร็จในทางที่ตัวเองเลือก ด้วยหลักสูตรที่คัดสรรและพัฒนามาเป็นอย่างดี ฉะนั้นจึงมั่นใจได้ว่าบัณฑิตของเราทุกคนจะสามารถทำงานในระดับสากลได้อย่างแน่นอนค่ะ ศึกษาต่างประเทศและเรียนภาษาแบบเน้นๆที่มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย